ช่องจอยจ้อยพุงกลมกลมขอนำเสนอ เถาวัลย์ผูกตัว เป็นอีกหนึ่งเครื่องราง วัตถุมงคล ที่เป็นของทนสิทธิ์ มีดีในตัว เด่นทางด้านเมตตามหานิยม เป็นที่โปรดปราน ต้องการ และเสาะแสวงหา ของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย เพราะมีความเชื่อกันว่า จะให้ผลทางด้าน ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกค้า ให้มาอุดหนุนสินค้า ที่ตัวเองค้าขายอยู่ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไร เมื่อมาแล้วก็อยากจะมาอีกซื้อแล้วก็อยากจะซื้ออีก เหมือนดังว่า เถาวัลย์ผูกตัวคือผูกจิตผูกใจไว้ ให้ติดอกติดใจแต่สินค้าที่ร้านตน ยิ่ง ทำตาม ตำรา หรือว่าทำให้ถูกต้องเป็นขั้นเป็นตอน ในการเอา เริ่มตั้งแต่ ทำพิธีขอ ตามสูตรของ เกจิหรือว่าครูบาอาจารย์แต่ละสาย ไปจนถึงการ ลงอักขระเลขยันต์คาถาอาคม ปิดท้ายด้วยการปลุกเสก เพื่อเสริมเพิ่ม พุทธคุณเข้าไป ให้เป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางและวัตถุมงคล ตามตำรับตำราแล้ว คาถาที่ ใช้ในทางค้าขายเมตตามหานิยมนี่ก็หนีไม่พ้น หัวใจของพระคาถาทั้งหลายคือนะโมพุทธายะ ตามด้วยนะชาลีติ นาสังสิโม ซึ่งเป็นคาถาทางมหาลาภทั้งสิ้น แต่จะถึงขั้นว่า ลงคาถาหัวใจโจรด้วยนั้น ก็ไม่รู้แล้วแต่สูตรของแต่ละครูบาอาจารย์ ที่เขาใช้กันก็กันหะเนหะแต่นิยมลงในประหลัดขิก มันจะมีคำพูดอีกประโยคหนึ่งที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาพูดกันนะ ค้าขายมีกำไรเขาเรียกว่า ปล้นเขา ที่ใช้คาถาหัวใจโจร ลงในประหลัดขิกเรียกลูกค้า แต่ไม่ได้ปล้นแบบ เอา อาวุธเอาอะไรไป จี้บังคับ ข่มขืนความรู้สึกเขา ให้เขาเอาเงินเอาทองมาให้ แต่ปล้นโดยให้คนที่ถูกปล้นไม่มีความรู้สึกว่าถูกปล้น เต็มใจให้ โดยมีความรู้สึกว่าแลกเปลี่ยนหรือว่าได้ ในสิ่งที่ต้องการส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ผลของกำไรไป ได้ยิน พ่อค้าแม่ค้าหลายคนแล้วเขาพูดให้ฟัง เรื่องการได้กำไร จากลูกค้านะครับ ปล้นเขาว่า พอเริ่มเรียนรู้เติบโตมาในโลกมนุษย์เลยเข้าใจ ที่มันไปพ้องกับ คาถาหัวใจโจรนั่นแหละที่เขานิยมเอาลงประหลัดขิก ไว้ที่ร้านค้า ร้านค้าส่วนมากนี่ก็จะประกอบไปด้วย เครื่องรางวัตถุมงคล นางกวัก แมวกวัก อันนี้แนวญี่ปุ่นนะ จำชื่อไม่ผิดก็จะมาคิเนโคะถ้าใคร รู้ชื่อ ที่มันแตกต่างออกไปก็คอมเมนต์บอกด้วย พวกน้ำเต้าเรียกทรัพย์ ประหลัดขิก แล้วก็แล้วแต่ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย จะไปได้มาจากครูบาอาจารย์ของตน แต่ที่เห็นอยู่ประจำร้านค้าเนี่ยนะ จะเป็น เครื่องรางเรียกทรัพย์ทั้งนั้น เรียกลูกค้านางกวักก็กวักเอาลูกค้า เข้ามาในร้านเอาเงินเอาทองมาให้ แต่นี่ก็เป็นสุดยอดอีก เครื่องรางชนิดหนึ่งที่ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต้องการกันมากนะ ผูกจิตผูกใจ ลูกค้าไว้ในร้านตัวเองนั่นละ ไม่ต้องไปอุดหนุนสินค้าร้านอื่น ว่ากันอย่างนั้นเลยนะ ส่วนมันจะเป็นจริงได้แค่ไหนนั้นก็ มันขึ้นอยู่ที่ พ่อค้าแม่ค้าแต่ละร้านเนาะ แต่เรารู้สึกว่าของพวกนี้มันก็มีอะไรแปลกๆมีส่วนช่วยเหมือนกันนะ เคยเห็นหลายอย่างไม่ใช่ว่า จะมีแค่สินค้าอย่างเดียว ร้านค้า เหมือนกันขายของเหมือนกันอยู่ติดกันเนี่ย ลูกค้าเข้าอยู่ร้านเดียวก็มี <laughs> มันก็แปลกดีเหมือนกัน ส่วนเถาวัลย์ผูกตัว เถานี่ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ก็เลย ถ่ายคลิปมาให้แฟนคลับได้ชมมันคือมันยังไม่เต็มอ่ะ อีกประมาณ ปีหนึ่งก็ เต็มแล้ว เพราะนี่เพิ่งเห็นมันช่วงหน้าแล้งนี่ก็ พักเดียวเนี่ยเกือบเต็ม มาเห็นโดยบังเอิญมาถางป่าก็เลยทำความสะอาด รอบๆไว้ เฝ้า ไม่ห่างหายให้ละสายตาไปได้ รอเต็มเมื่อไหร่ ถ้าใจร้อนก็จะทำพิธีตัด ถ้าใจเย็นๆร่มๆก็จะรอให้มัน รัดตัวเองจนตายพราย กลายเป็นเถาวัลย์ผูกตัวตายพราย ยิ่งขลังเข้าไปอีก สุดยอดของธรรมชาติ สร้างสรรค์มาให้ ถ้าผูกตัวอย่างนี้รัดตัวแน่นๆไม่น่าจะเกิน3 ปีนะต้องตายพราย ว่าเขาเอาอาหารไปหล่อเลี้ยงไม่ได้ ข้างบนน่ะ <laughs> เถาวัลย์ขาดสารอาหารก็ต้องตาย แต่เขาพันกันดีจังเลยเถานะเพิ่งเห็นนี่แหละ ยังติด แฟนคลับอีกคลิปนึงคือ พิธีกรรมเอา ไผ่ตันกับไผ่ตาสวนกัน เดี๋ยว มีอารมณ์ขยันขยันก่อนเดี๋ยวจะ ถ่ายทำคลิป ใกล้จะขยันแล้วล่ะ ขี้เกียจเรื่อย <laughs> เริ่มแน่นแล้วล่ะเนี่ย เปี้ยเลยล่ะ ไม่เกี่ยวอ่ะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เฝ้าไง เริ่มกินเนื้อตัวเองแล้วน่ะ ดูดีๆนะ ขนาดยังไม่ทันเต็มนะ มุมเนี่ยพันกัน ถึงเปี้ยไปหมดเลย อยู่ได้นานแค่ไหน เป็นเนื้อเดียวกันเลยเกลียวนะ เกลียวสามนะมากันทีแรกอะนะ ดูดีๆตรงจุดนี้จะเป็นเกลียวสาม แล้วก็รวมกันเป็นเกลียวสอง มาสามเถา จากแยกกันก็ มารวมกัน ตรงนี้ปูดโปนดีจังเลย ยังไงก็ จะอดใจรอไม่มาทำพิธีตัด คือรอให้มันตายพลาย ไม่ใจร้อน พอเห็นมันเต็มปุ๊บก็จะรีบตัดเนี่ยกลัวคนอื่นมาตัดมั่ง <laughs> แป๊บเดียวเต็มเนี่ยเพิ่งเห็นไม่นานนี่แหละ เถาเล็กๆเท่านิ้วมือนิ้วก้อยเอง ช่วงหน้าแล้ง พอฝนลงหน่อยโอ้โหได้ฝน ดูเลย จากที่เท่านิ้วมือน่ะเห็นทีแรกอะช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะช่วงหน้าหนาวนะ พ้นหนาวมานะ พูดผิดนี่ก็หน้าแล้งอยู่ <laughs> ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆมีอะไรดีๆมาฝากแฟนคลับเสมอยังไงก็ ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องจอยจ้อยเลยรับรอง จะเพียรเสาะแสวงหาสิ่งดีๆแปลกๆมาฝากแฟนคลับไม่ได้ขาด คลิปนี้ก็ขอจบไม่เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า